สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 วันนี้ขอเสนอ Isuzu MU 7 ปี 2008 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 auto 4 Wheel รุ่นท็อป มาดูท้ายรถกันนะครับ กว้างขวางภายในเป็นสีเบจนะครับคันนี้ มีสเกิร์ตรอบคันใส่ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ แรง วิ่งดีมากครับรุ่นนี้ อะไหล่ก็ถูก ซ่อมง่าย ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจสวยงามมากครับ เกียร์ออโต้ 4 wheel ท็อปสุดแล้วครับตัวนี้ ขับมันสนุกครับ ราคาเพียง 389,000 บาทที่รถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 นะครับ มีแอร์หลัง สนใจโทรได้เลยครับ 0896147777 จัดไฟแนนซ์ง่ายครับ ช่วงนี้ออกรถง่ายๆ ไม่ยาก รถสวยมากครับคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม ขอบคุณครับ